ข้างล่างมีอะไร
เขาบอกไม่ให้พูดนะ
เอาเราพูดไม่ได้
ก็ยังพูดไม่ได้หรือเปล่าก็คือ ก็แค่ไปกินข้าว พอดีว่าพี่เมย์ค่ะ พี่เมย์ไบโอแอคทีฟนะคะ ก็ คือเป็นผู้สนับสนุน MV พอนิวทำเพลงใหม่ ชื่อเพลงอย่าได้เจอกันอีกเลยเพิ่งจะถ่ายทำไปแล้วก็เดี๋ยวจะ on เอาจริงนะวันนั้นคือก็ถ่ายกันเล่นๆล่ะ แต่ว่าแบบว่า
แต่คือทุกคนแบบเฮ้ออะไรอย่างนี้เลย
เดี๋ยว
พอนิวลงแล้วแบบ
ที่อินสตาแกรมหนูค้าง
เอาจริงเหรอ
จริงๆ
มาถึงค้างเพราะว่า
เรื่องจริงอ่ะดูสิมันเลียวขนาดนั้นเขาแบบอ้าวค้างไม่เป็นไรปุ่มรอให้มันหมดรอบอ่ะแค่นั้นเองแล้วก็ ไม่ได้คิดอะไรเลย
แต่ว่า
เราก็วาบเลยก็บอก พี่เป็กกี้เราตัวดีไปหรือเปล่าไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้ คือก็ไม่รู้ว่าเขาจะโอเคหรือเปล่าแต่เราอะลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เมย์เหรอคะพี่เมย์ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีคนถามเมย์เองแหละอะไรเงี้ยนิวก็ไม่คิดนะคะว่าวันนี้จะต้องมาตอบเรื่องนี้แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของเขาเราก็รอดูต่อไปดีกว่า เราไม่รู้ คือฝั่งนู้นเขาก็แบบ ใจดีสั่งอาหารให้เราเพราะเราหิว